ในตอนที่แล้วเราได้เห็นมุมมองของคนหนุ่มสาวต่อการวางแผนอนาคตที่กำลังก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยที่พบว่าคนหนุ่มสาวในยุคปัจจุบันจะคำนึงถึงการใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทเหมาะสมตามแต่ละช่วงวัยทั้งการบริหารจัดการเงินและการวางแผนการใช้ชีวิตในอนาคตหลังเกษียณอายุอีกด้วย ในตอนนี้มีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์ธนาคารแห่งประเทศไทยมาแนะนำเรื่องการวางแผนสู่การเป็นผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพ
จริงๆเป็นหลักการทั่วไปนะคะสำหรับคนที่เริ่มมีรายได้ จำเป็นที่ทุกครั้งที่เรามีรายได้เข้ามาค่ะจะต้องเริ่มเก็บออมโดยคำนึงถึงว่าในอนาคตนะคะเมื่อเราไม่มีรายได้ตอนหลังเกษียณแล้วเนี่ยแล้วเราจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีโดยไม่มีรายได้อื่นเข้ามาเงินที่จะใช้ในช่วงนั้นนะจำเป็นที่จะต้องเริ่มเก็บออมตั้งแต่วันนี้นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆมันต้องปูพื้นฐานมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะว่าทุกครั้งที่มีเงินเข้ามาจะต้องหักส่วนหนึ่งเอาไว้เก็บเป็นเงินออมทีนี้ก็จะมีคำถามค่ะบางคนก็บอกว่าที่จะกินจะใช้ทุกวันนี้ยังไม่เพียงพอเลยจะเอาเงินที่ไหนไปเก็บไปออมนะคะจริงๆต้องฝึกให้ให้ให้มีวินัยตั้งแต่ตอนนั้นนะคะว่า ถ้าหากว่ามีรายได้เข้ามาหักส่วนหนึ่งเลยค่ะเก็บเอาไว้เป็นเงินออมทั้งเพื่อใช้ในอนาคตแล้วก็ในกรณีที่จะฉุกเฉินพอเรามีเงินก้อนหลังเกษียณเราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างที่เราต้องการนะคะปัจจุบันนี้คนอายุยืนมากกว่าแปดสิบก็เยอะแยะนะคะเก้าสิบนี่ยังชิวๆกันอยู่เลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหกสิบถึงเก้าสิบปีก็อีกสามสิบปีที่เราจะต้องมีชีวิตอยู่โดยตอนนั้นเนี่ยกำลังวังชาเราไม่มีละเราไม่มีแรงที่จะหารายได้เพราะฉะนั้นช่วงสามสิบปีที่เรากำลังมีแรงแล้วก็หารายได้ได้จะต้องหาทั้งเผื่อการใช้ชีวิตในช่วงนั้นแล้วก็เก็บไว้ใช้ในอีกสามสิบปีข้างหน้าที่เราจะมีชีวิตต่อไปฝากไว้นะคะว่าเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดแต่เงินสำคัญมากนะคะโดยเฉพาะถ้าหากหลังเกษียณเราไม่มีเงินสักบาทเนี่ยชีวิตอยู่ยากเลยนะคะ
การเตรียมพร้อมสู่การเป็นผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพให้ครบทั้งสามด้านคือสุขภาพเงินและที่อยู่อาศัยเพื่อดำเนินชีวิตในบั้นปลายโดยพึ่งพาตนเองได้นั้นจำเป็นต้องเริ่มตั้งแต่เนิ่นๆ
ก็ใกล้ๆเกษียณแล้วล่ะครับ <laughs> ประมาณห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองปีแล้วครับ ก็เริ่มคิดคิดแล้ว ว่าเราต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปเก็บให้ได้ เราพยายามทำ ทุกอย่างที่ที่มันจะทำได้ เล็กๆน้อยๆ ทำไปเรื่อยๆก็ เลิกเลิกทำอะไรที่บางอย่างที่ไม่จำเป็นเราก็เลิกเลิกทำ เราก็ ใช้จ่ายอย่างประหยัดแล้วครับ ถ้าถ้าเราใช้จ่ายแบบเดิมมันก็จะไม่มีเงินเราก็ต้อง ค่อยๆค่อยๆเก็บไปทีละเล็กละน้อยครับ คือนำเงินเข้าไปฝากที่ธนาคารครับ
ส่วนตัวเนี่ยผมเก็บตังค์ตั้งแต่เด็กแล้วล่ะฮะ ตั้งแต่ที่บ้านเนี่ยให้ตังค์ที่ที่บ้านผมเนี่ย ให้ตังค์เป็นรายวันตั้งแต่เด็กๆนะฮะ ผมก็ เหลือตังค์กลับที่บ้านสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่รู้หรอกว่าต้องเก็บตังค์ก่อนแต่เราเป็นคนประหยัดไงฮะเราก็คือ ต้องตั้งใจแล้วแหละว่า วันนี้ ที่บ้านให้ตังค์ไป สมมติว่าห้าบาทสิบบาท แล้วก็ตั้งใจว่าวันนี้ต้องเก็บสองบาทนะ แต่พอเราโตขึ้นเนี่ยที่บ้านให้เป็นรายสัปดาห์ เราเริ่มรู้ละแล้วเรามีเงินเป็นรายสัปดาห์เราจะเริ่มรู้จักวางแผนว่าแต่ละวันเราควรจะใช้เท่าไหร่เราจะเห็นแล้วแหละฮะว่าในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย เราจะเหลือตังค์เป็นเท่าไหร่นะ พอเราโตขึ้นเข้าสู่ระดับที่ต้องเอ่อได้รายได้เป็นรายเดือนเนี่ยฮะ อันนี้เรายิ่งเรามีพื้นฐานแล้วฮะว่าในการจัดเก็บตังค์เนี่ยเก็บยังไงเนี่ย เราก็เริ่มรู้แล้วว่าในหนึ่งเดือนเนี่ย เราจะใช้เท่าไหร่ เก็บเท่าไหร่ คือเราทำไปเรื่อยๆให้พวกนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ทำเลยเนี่ย เราจะไม่รู้ว่าเอ้ยมาทำได้ด้วยนะ คือคือจบแต่ละระดับละระดับเนี่ยผมจะมีตังค์เก็บเป็นก้อนเลยนะฮะมันจะเพิ่มขึ้นเป็นแบบ ค่อยๆเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอยากจะให้ทุกคนลองทำดูนะผมว่าสิ่งที่ ยากที่สุดก็คือ เริ่มลงมือทำ ถ้าเกิดคิดแล้วเนี่ยไม่ทำสักทีมันก็ไม่สำเร็จสักทีนะก้าวสำคัญคือลงมือทำทันทีนะครับ